คุณพี่จิรประภัยนะคะอายุเจ็ดสิปีนะคะมาหาหมอเมื่อเมษาหศนนะคะปัญหาตอนนั้นคือเรื่องข้อมือเสื่อมข้อนิ้วมือเสื่อมแต่ว่าตอนนั้นอาจารย์บอกกับพี่ว่าตรงนั้นพี่ไม่หมอไม่ห่วงนะคะขอแต่ว่าพี่ระวังไม่ให้นิ้วมือที่เสื่อมนั่นอะไปใช้เบ้อ ใช่ไหมคะแล้วก็พี่ก็ดีขึ้นเยอะนะคะตอนนี้นิ้วมือก็ดีเนาะจะโชว์ไหมคะโชว์นิดนึงก็ได้ค่ะโชว์โชว์ขึ้นมาบนนี้เลยค่ะอ่านะมันก็ยังมีเกแต่ไม่เจ็บเนาะไม่เจ็บแล้วค่าเพราะเมื่อก่อนพี่ทํางานเยอะมากเนาะโอเคทีนี้อันที่หมอเป็นห่วงพี่เอานิ้วมือลงได้แล้วค่ะก็คือเตือนพี่ว่าหลังพี่เริ่มเริ่มคอมเริ่มคอมตอนนั้นน่ะนะคะมีรูปเดี๋ยวหมอจะให้ดูรูปนะคะ เสร็จแล้วก็เริ่มให้เอ็กซ์ไซส์นะคะที่จะให้ยืดยืดกล้ามเนื้อแล้วพี่ได้ทำทำวันละสามครั้งวันละสามรอบรอบประาสักยี่กี่ทีฮะสักประมาณสักสิบห้านาทีได้ทั้งหมดสิบห้านาทีจะวันละสามรอบททั้งหมดเลยนะคะทั้งมือแล้วก็ท่าท่าสำหรับ พ้อเสื่อมด้วยพี่พี่ทำให้แป๊บหนึ่งได้ไหมฮะได้ค่ะขอขอผ้ามาหน่อยเลยไม่ได้เตรียมการขอโทษอ่ะพี่ทำให้ดูหน่อยเนาะจะจะอะด่ดึงดึงขึ้นหายใจเข้าค่ะแล้วก็ดึงลงหายใจออกเอาให้ตึงนิดนึงค่ะผ้าให้ตึงเพราะมันจะเกิดแรงเออแล้วก็เราไม่ก้มหน้านะอ่าเพราะนั้นอันเนี้ยสิ่งที่ได้คือกล้ามเนื้อ ใช่ใช่น้ำมันจะทําให้ตัวเรายืดขึ้นค่ะแล้วก็หายใจออกก็ลงอ่าแล้วก็ขึ้นค่ะนะคะนอกจากนี้มีท่าไหนอีกคะแล้วท่ากระโดดเชือกกระโดดเชือกไปข้างหลังนะคะเพราะว่าไหลเราเริ่มงุ้มมาข้างหน้านะคะเราจะให้กล้ามเนื้อค่ะล่าอะไรอีกท่าหนึ่งเอลยอันนี้อ่าอันนี้เป็น skt ของท่านอาจารย์สมพรนะคะ หมอเอามาผนวกด้วยค่ะดึงหายใจเข้าลึกๆอ่าแล้วก็ออกหายใจเบาๆไม่ไม่ลงหมดอ่าหายใจก็ลึกๆนั่นนะฮะนะคะอันนี้ได้ชี้กงได้อะไรด้วยนะคะทาทั้งหมดประมาณย<ช>ี่สิบใช่ไหมอ่าแล้วตอนลงลงยังไงลงยังไงชา้าๆนับหนึ่งถึงสามสิบนะคะชา้าๆเลยค่ะชา้ๆชาๆชา้าๆช้าๆจะรู้ว่า มันจะวาบเลยใช่แล้วก็คลง่ยลารยดขึ้นใช่ใช่เพราะเราจะยืดยืดตัวขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นพี่สูงขึ้นเท่าไหร่หนึ่งุห้าเซนซติเมตรนะคะจากจากเดิมที่วันแรกที่พี่มาหลังร้อยสีิหวันนี้ได้ร้อยสีสเดจุดห้าแต่ตอนนั้นพี่ทำอยู่สองเดือนก็ได้เพิ่มขึ้นเซนหนึ่งดีแล้วค่ะขอบคุณนะคะพี่ ดีใจด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตแชร์ไปให้กับเพื่อนๆะนะคะผู้สูงอายุที่ทุกคนคแหละหมอด้วยะนะคะ,คะที่หลังส่วนบนมันจะเริ่มค้่อมนะคะ,คะจะได้ยืดตรงแล้วก็เราก็จะได้สง่างามไม่หกล้มง่ายใช่ค่ะไม่เสียสูงเวลาใช่ใช่เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลกันเนี่ยหลังหลังมันจะงอและวคามก็จะยื่นคอก็จะก้มแล้วก็จะมองไม่ถนัดหรอก แล้วมันจะล้มลงไ,มได้ง่ายการทรงตัวมันโครงนะฮะอ่ะาเมื่อก่อนนี้เนาะใช่ค่ะแต่ตอนนี้ตอนนี้ดีขึ้นด,ดีนะคะเพราะผู้สูงอายุสําคัญคือโครงสร้างต้องให้บาลานนะฮะแล้วก็ไม่ล้มง่ายแล้วที่บ้านก็ต้องจัดของให้เรียบร้อยอย่าให้มีอะไรลื่นๆนะคะขอบคุณมากนะคะค่ะบัสดีค่ะ